สวัสดีครับคอมพิวเตอร์ฮอตเมย์ตอนนี้เราอยู่ที่เกาลูนเบย์มุ่งหน้าสู่ Enterprise Square นะครับ รถ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ Hong Kong นะครับ แท็กซี่นะครับ โดยมีมิสเตอร์ เมียร้อนนั่งมาด้วยนะครับ
รถไฟเดินหก
กิโลละเท่าไหร่ฮะต่อไป
กิโลสองร้อยเมตรเดินหก
กิโลต่อไปหนึ่งกิโล ดอลลาร์ Hong Kong เริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง มีค่า free charge อะไรอีกอะ ห้าดอลลาร์
กระเป๋า
อะ ดูสภาพแล้ว รถเมล์ญี่ปุ่นสะอาดและใหม่กว่าเยอะครับ ที่นี่มันจะคล้ายๆเมืองไทยฮะ รถเมล์ Hong Kong เอ่อรถแท็กซี่ฮ่องกงครับ ตอนนี้ พระมาจากวัดเส้าหลินนะครับ แปลงร่างมาขับรถ พระ มีปฏิทินมีโพย เต็มไปหมดครับ